สัปดาห์นี้ระวังราคาทองคำผันผวนหนัก รอดูตัวเลขเงินเฟ้อทั้ง CPI PPI รวมถึงประชุม FED ส่วนทองไทยเปิดสัปดาห์ยังนิ่งยืนอยู่แถว 32,150 บาทสวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com วันนี้จันทร์ 12 มิถุนายน ภาพรวมราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาผันผวนพอสมควรนะครับเพราะว่ารอดูว่าอาทิตย์นี้เฟดจะมีมติเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับแต่ก่อนอื่นรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับภาพรวมราคา Gold Spot ในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเคลื่อนไหวผันผวนนะครับแต่ว่าสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้บวกขึ้นมา13ดอลลาร์โดยเมื่อวันศุกร์ราคาปิดตลาดที่ 1,961 ดอลลาร์ก่อนที่ในช่วงเช้าวันนี้จะอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะครับในทางเทคนิคแล้วก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีเพราะว่าสัปดาห์นี้จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญมากมายในฝั่งสหรัฐนะครับทั้งตัวเลขเงินเฟ้อได้แก่ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เดือนพฤษภาคมแล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนพฤษภาคมก่อนที่จะมีการประชุม FOMC หรือว่าการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในช่วงคืนวันพุธซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับแต่ก็ต้องดูตัวเลข CPI ในคืนวันอังคารด้วยจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สำคัญในการตัดสินใจของเฟดนะครับนอกจากนั้นยังต้องติดตามผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปและก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าจะส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับแล้วมันจะพันมาถึงราคาทองคำโดยตรงไปดูราคาทองคำไทยกันบ้างเปิดสัปดาห์ราคายังไม่ขยับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาขายออกที่ 32,150 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 32,050 บาทคำนวณจากค่าเงินบาทที่ 34.71 บาทต่อดอลลาร์ทั้งนี้เงินบาทกลับมาแข็งค่าหลังจากที่วันศุกร์ปิดตลาดที่ 34.60 บาทต่อดอลลาร์ส่วนวันนี้คาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 34.50 ถึง 34.80 บาทต่อดอลลาร์เรามาดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในไทยกันนะครับฮั่วเซ่งเฮงระบุว่าแนวโน้มราคา gold spot ระยะสั้นคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,940 ถึง 1,970 ดอลลาร์สัปดาห์นี้คาดว่าราคาทองคำจะผันผวนตามตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐทั้ง CPI และ PPI ที่จะประกาศในคืนวันอังคารและคืนวันพุธขณะที่การประชุมของธนาคารกลางชั้นนำทั้งธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางยุโรปและก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นต้องติดตามด้วยนะครับโดยเฉพาะการประชุมเฟดในคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสนะครับน่าจะทราบผลประมาณสัก 1:30 นนะครับโดยตลาดคาดว่าเฟดจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมที่ 5.0 ถึง 5.25% ที่สำคัญคือจะต้องติดตามการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตด้วยระยะสั้นฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับทองคำไว้ที่ 1,950 แล้วก็ 1,940 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,970 แล้วก็ 1,983 ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญด้านออสซิลิสมองว่าภาพรวมตอนนี้ราคายังคงแกว่งตัวในกรอบ sideway ไปจนกว่าประชุมเฟดในวันที่ 15 มิถุนายนนี้วันนี้แนะรอย่อซื้อระยะสั้นสำหรับผู้ไม่มีสถานะนะครับและตัดขาดทุนหากหลุด 1,932 ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญส่วนผู้ที่ถือสถานะซื้อไว้ก็ให้แบ่งขายทำกำไรในกรอบนะครับโดย Gold Spot มีแนวรับที่ 1,952 แล้วก็ 1,943 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,972 แล้วก็ 1,978 ดอลลาร์นะครับขณะที่ทองคำ 96.5 มีแนวรับที่ 32,050 บาท 31,950 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 32,250 แล้วก็ 32,350 บาทปิดท้ายที่ GCAP Gold แนะกลยุทธ์การลงทุนว่าราคาทองคำร่วงลงเพราะกังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยวันนี้ก็แนะรอราคา rebound นะครับเพื่อทำกำไรมีแนวต้านที่ 1,970 1,976 แล้วก็ 1,981 ดอลลาร์ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,950 1,945 แล้วก็ 1,940 ดอลลาร์นี่ก็คือข้อมูลที่GoldAroundหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับส่วนช่วงบ่ายผมจะพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion มาดูกันว่า Shining Gold มองอย่างไรบ้างการเคลื่อนไหวของราคาทองคำสัปดาห์นี้น่าสนใจมากนะครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญถือว่าเยอะมากๆราคาทองคำอาจต้องมีการฝ่าขึ้นโต้ขึ้นแรงๆกันเลยทีเดียวก็ต้องมาวางแผนกันดีๆเดี๋ยวรอฟังกันนะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองคำรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของGoldAroundมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดบริษัท GCAP Gold จำกัดและก็บริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัซจำกัดยังไงก็ไปใช้บริการกันได้นะครับมีผลิตภัณฑ์ทองคำเพื่อการลงทุนทองคำเพื่อการออมแล้วก็มีทองรูปพรรณให้เลือกหลากหลายกันเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงบ่ายมาติดตามกันอีกรอบนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ